สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ออกสายๆพ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคี มาเที่ยวนครพนมเลยบ่ค่อยมีเน็ตเนาะ จั่วสิลงคลิปได้แต่ละคลิปเสียงก็จะบ่ดีนำแน่เป็นหลายหลากหลากหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องสวยไหมคะ วิวทิวทัศน์ที่นครพนมเนาะ ก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางของลาวสามัคคีเข้าไปอีกแล้วเด้อค่ะ ของเลขมีที่มาเนาะ งวดก่อนหน้านั้นแตก3ตัวต๊ด2ตัวบนล่าง แล้วงวดเมื่อวานเนาะเมื่อคืนนี่แตกไปอีกคือกันพ่อแม่พี่น้อง2ตัว เมื่อนี้เข้ามาติดตามชมยาวๆไปนำกัน สองทุ่มครึ่งคืนนี้ ผู้ใดสิไปลาวสามัคคีเตรียมตัวแคปหน้าจอ
อันนี้ก็จะเป็นของเลขมีที่มาพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดเลขมีที่มาเข้าอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ จักงวดแล้วเนาะนี่ของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่ม2งวดติด แล้วของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มาแตกทั้งบนและล่างงวดที่ผ่านมา ลาวสามัคคี3ตัวตด2ตัวบนล่างเข้าเต็มๆแล้วงวดนี้ยังมาต่องวดเด้อพ่อแม่พี่น้องแตกอีกแล้วเข้าไปที่3663เป็นจังใดมีผู้โชคผู้หมานนำเลขมีที่มาบ่ มีใครโชคใครหมานไหมเนาะมือใหม่หัดขับเป็นจังใดเนาะมีผู้ไปลาวสามัคคีบ่เนาะ ถ้าไปลาวพัฒนาไปยากเข้าไปลาวสามัคคีมีทุกวันพ่อแม่พี่น้องเอ้าชอบอันใดไปอันนั้นมีทุกอย่างให้เลือกเลยทางช่องของมาดาม มีทั้งฮานอยรัฐบาลไทยลาวพัฒนาแล้วก็ลาวสามัคคี2งวดติดเลขมีที่มา ปังสุดๆวันนี้จะเป็นจังได สองทุ่มครึ่ง เจอกันกับเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้8กับ0 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี89 81 09 01ตัวกันก็จะเป็น80 2ตัว3ตัว3หาง089 081 880 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่89 81 3ตัวเน้นหางเดียว089เตรียมตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าลืม3ตัวเด้อของเพิ่นแตก3ตัวมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ของเลขมีที่มาเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกับขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของล็อกจิกพารวยของล็อกจิกพารวยกับเข้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของเพิ่นเข้าบ่งวดก่อนของเพิ่นเข้าบ่เบิ่งใหม่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของเพิ่นงวดก่อนบ่เข้าเนาะอ่ะงวดนี้งวดใหม่ ไปใหม่ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาเนาะเพราะว่าของเพิ่นเข้าไป36คือกันพ่อแม่พี่น้อง3663อันนี้ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดสิเข้าสิปังบ่ตามตัวพ่อแม่พี่น้อง อย่าละสายตาอาจจะเป็น ของล็อกกิ๊กพารวยก็ได้ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้9กับ1 2ตัว4หาง 92 93 12 13ตัวกันจะเป็น91 3ตัว3หาง192 193 191 2ตัวเน้นหางเดียวแข็งๆเน้นไปที่92 3ตัวเน้น2หาง192แล้วก็191เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยวันนี้แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณพ่อแม่พี่น้องของซ่องสุวรรณกับปังกับพานเนาะ ไป ลาวสามัคคีนี่เดินดีอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง
จันเอาเบียร์ไว้ให้
ไปที่7117เนาะรัฐบาลลาวสามัคคีออกบน763ล่างออก17ของเพิ่นเข้าไป17มื้อนี้มือใหม่ ไปใหม่อีกของซองสุวรรณ 7เซียนดังเข้าไปแล้ว3เซียนพ่อแม่พี่น้องแต่ละครั้งแต่ละวัน ต้องมีภูเขาอยู่แล้วเนาะเพราะว่า ลาวสามัคคีมีทุกวัน ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้1กับ3 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี14 15 34 35ตัวกันก็จะเป็น13 3ตัว3หาง134 135 131 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่15 3 4 2ตัวเน้น3ตัวเน้นหางเดียว134แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะ ของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มกับเข้าไปพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเข้าไป4เซียนคุณกัน เข้าไปแล้ว4เซียน ลาวสามัคคีแม่นสุดๆของเซียนหนุ่มอย่าลืมว่าของเพิ่นเข้า2งวดติดๆพุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้วันใหม่ว่าสิเป็นจังใดสิเข้าสิปังบ่เนาะค่ะ มาตามตัว ของเซียนหนุ่มเข้าตรงๆ เตรียมตัวแคปหน้าจอเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 6 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 60 61 80 81 ตัวกันก็จะเป็น 868 เนาะค่ะ ตัวกันเป็น 68ด้วยพ่อแม่พี่น้อง 2 ตัว 3 ตัวมี 3 หาง 680 681 668 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 60 แล้วก็ 80 3 ตัวเน้นหางเดียว 680 ด้วยค่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ มื้อนี้เป็นพะลุ่งพลังหาเสียงบ่ดีกะขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อหาเสียงไม่มันจวดมันจาดมันดังเนาะ เพราะว่าเป็นอุยุอาญะแม่มื้อนี้ เป็นอุยุอาญะตักไม่เลื่อยพ่อแม่พี่น้องไม่หลุดลง อาจจะเป็นมีเสียงดังจวดๆจัดๆขอโทษขออภัยอ่ะไปต่อเป็นของดารามาดามก็ได้เนาะค่ะเนาะ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 5 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 58 59 78 79 ตัวกันก็จะเป็น 57 3 ตัว 3 หาง 578 579 575 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 78 79 3 ตัวเน้นหางเดียว 578 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใครค่ะขอบคุณ FC เด้อที่เข้ามา ติดตามชมทางช่องของมาดามเนาะค่ะขอบพระคุณหลายๆแล้วไปต่อเป็นของ เลขลับนางฟ้าโคโบพานเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยเลขลับนางฟ้ามือนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ว่าเลขลับนางฟ้าจะเข้าจะปังบ่เนาะค่ะเนาะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 2 กับ 4 2 ตัว 2 ตัว 4 หางก็จะมี 28 ปาดเบาหน้าตาเซยเนาะ 27 ค่ะ 27 แล้วก็ 26 47 48 จะตัวกันก็จะเป็น 24 3 ตัว 3 หาง 245 246 424 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 25 26 3 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 425 แล้วก็ 424 ด้วยค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชิดชัย ของชอเชิดชัยกับบัวพานต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสองชอเชิดชัยก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่อันชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องขัดก็ผ่านเนาะชอเชิดชัยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้3กับ5 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี37 38 57 58ตัวกันก็จะมี35แล้วก็33 2ตัวเน้น2หาง อุ้ย3ตัว3หางยังบ่อ่านให้เพิ่นเลย5 3 7 5 3 8 3 5 3 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่37แล้วก็38 3ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่3 5 3 7แล้วก็5 3 8ด้วยค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของโชเชษชัยยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปลาวสามัคคีสู่ผู้สู่คน สองทุ่มครึ่งคืนนี้เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ